แม่แม่มีจ้องกะเจ้า จ้องมี
โดนค่อย
มีจ้องกะเจ้า
ยืนได้ไหม ยืนยืนได้ไหมอ่าค่อยๆยืนเดี๋ยวประคองอ่าแล้วก็
ๆค่อยๆให้แม่นั่ง
ค่อยๆก้าว
โดนประคองแม่ไว้
แม่จ๋าค่อยๆก้าวอ่าพี่โดนประคอง อ่านั่นแหละ ระวังลื่นคุณยายระวังลื่น
อ่า
ก็ลงเลยเจ้าย้าย
อ่าโอเคสวยงาม
โอเคค่ะ
นะสวยงาม
อ่าค่อยๆช้า
โดนขึ้นมาพี่โดนขึ้นมารับข้างบนพี่โดนขึ้นมารับข้างบน ขึ้นมาประคองข้างบน มานี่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 อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งไปส่งแถวไอ้ที่ไหนตึกไหนนะว่า
อ่าอะไรนะปากซอยอะครับ
จะเอาไปเอาไปจอดตรงไหนคะจะให้
ๆดงกำ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเขาล่ามอยู่
อยู่แต่เชือกยาวมาก
ผู้ป่วย ป่วยปลอดภัย โอเคนะดีใจด้วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ นะครับพี่น้องกู้ภัยสายเหนือที่มาช่วยพวกเรานะแล้วก็เป็นคนนำทาง นะครับให้เราเข้ามาช่วย ผู้ป่วยเคสนี้นะครับก็พวกเราขอเป็นตัวแทนคนไทยนะครับส่งกำลังใจนะ
ที่เขาเปิดประตูไว้ให้
ใช่ครับถูกต้อง
เอามืออ้อมบัสเก็ตไว้โดนเอามืออ้อมมานี่
ตอนนี้ทางเดินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเส้นทางจะลื่นหน่อยนะ
ยกสูงดีกว่าพี่ว่า
พี่พี่อยู่ข้างหลัง
แบก
ทุกคนส่งกำลังใจด้วยกันนะครับ
ย่อย่อมาหน่อยข้างบนย่อย่อลงมา
ตอนนี้พี่ไทยจะ
หัวสูงนะ
นะครับช่วยนะครับเอา อันนี้เป็น
พอไหมครับพอไหมครับ ส่งบัสเก็ตขึ้นไปแล้วก็ดึงเรือไปหน่อย
ติดเตียงใช่ไหม เรายกทั้งผ้าได้ไหม
ไปตรงบันได บันไดรับต่อได้ไหม อย่างนั้นถูกแล้วเอออย่างนั้นถูกแล้วโอเคนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละปล่อยไปเลย ยาวเลย
ระวังนะมือระวังนะ
ระวังซ้ายระวังซ้าย
กระแทกหน่อย น้ำมันกระแส
ดึงหน้าดึงหน้าดึงหน้า
แล้วนะครับ อาร์ เค ยู บุกแล้วครับเราเปิดประตูบ้าน แล้วเดี๋ยวเราจะขับเรือเข้าไปในบ้านเลยนะครับ
ปล่อยปล่อยก่อนปล่อย
เดี๋ยวข้าเผลอโดดน้ำ
ตอนนี้ครูโจ้ปีน เข้าไปในบ้านก่อนนะครับ
เอาหลังเข้านะ เอาหลังเข้าไป
จับเสาไว้ก่อนนะครับจับไว้ก่อนนะ